กินเที่ยว around the world กินเที่ยว around the world ไปกินไปเที่ยว ทุกที่ทั่วโลก ไปกินไปเที่ยว ทุกที่ทั่วโลก กินเที่ยว
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ กลับมาพบกับรายการกินเที่ยว Around the World ครับ รายการที่พาท่านผู้ชมครับไปกินไปเที่ยวทุกที่ทั่วโลกครับ ต้องไปกับผมครับเฮียสงจากภัตตาคารเล่งหงพระรามสองและสุขุมวิทหกสิบสองเท่านั้นนะครับ เดินทางมาถึงวันสุดท้ายของการท่องเที่ยวที่เกาหลีกับ Superrich สีส้มแล้วล่ะครับ พวกเราเนี่ยเต็มอิ่มมากๆกับหลากหลายสถานที่หลากหลายของอร่อย และที่สำคัญครับของฝากที่เรียกได้ว่าช็อปกระจายกันแบบล้นมือกันเลยล่ะครับสำหรับวันนี้ครับเป็นวันสุดท้ายที่กรุงโซลครับ เราจะไปที่ไหนกันบ้าง ต้องติดตามชมตลอดรายการของเรา ในวันนี้เรื่องสนุกยังมีอีกเพียบครับ
ไปกินไปเที่ยว ทุกที่ทั่วโลก
สนับสนุนการเดินทางโดย Superrich แลกเปลี่ยนเงินตราทุกครั้ง คุ้มค่าในราคาที่คุณพอใจ มั่นใจ Superrich สีส้มเท่านั้นเลคอนโปรดักคาร์แอ c เซสซอรี่ผู้ผลิตและจำหน่ายอุปกรณ์ชุดแต่งโครเมียมรถยนต์ มีจำหน่ายตามร้านประดับยนต์ชั้นนำทั่วไป ภัตตาคารเล่งหง ต้นตำรับอาหารแต้จิ๋วสูตรโบราณที่เปิดมากว่า ห้าสิบ ปี บริหารความอร่อยโดยเฮียสงเล่งหงและครอบครัว อร่อยกันได้ที่สาขาพระรามสองและสุขุมวิทหกสิบสองเท่านั้นไม่มีสาขาอื่นนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ครับกินเที่ยว Around the World กับทริปพิเศษกับ Superrich หนึ่งเก้าหกห้า Superrich สีส้มครับเป็นวันสุดท้ายของทริปของเราแล้วนะครับ วันนี้ตื่นมาตอนเช้าหกโมงเจ็ดโมงแปดโมงเดินทางนะครับ อากาศดีมาก ตอนนี้เนี่ยถ้าหากว่าอยู่บ้านเราคงหนาวกันแบบสั่นสะเทือนเลย แต่วันนี้ อากาศลบหกครับผม อากาศเย็นแล้วก็ต้องเตรียมตัวเรื่องเสื้อผ้าให้ดีนะครับ วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเนี่ยตามพวกเราไปท่องเที่ยวในสถานที่ที่เราจัดเตรียมไว้มากมายครับ จะเป็นที่ไหนตามเฮียซงเล่งหงกับชาวคณะทัวร์กินเที่ยว Around the World กับ Superrich สีส้มไปเที่ยวตลอดวันนี้เลยครับ และสถานที่ที่เราจะไปเที่ยวกันในวันนี้นะครับ นั่นก็คือพระราชวังเคียงบ็อกนั่นเองครับ เป็นสถานที่ประวัติศาสตร์ที่สำคัญที่หนึ่งของประเทศเกาหลีครับ ที่นี่ครับเขารวบรวมข้อมูลและโบราณวัตถุ รวมถึงโบราณสถานมากมาย ไว้ให้พวกเราได้ชมกันครับ ว่าแล้วก็ไปลุยกันเลยครับ
Baby girl 아직 you so fine. 모두 알듯이 I'm 우린 딱 맞는 커플 넌 내게 선물 좀 이기적인 것뿐
ในส่วนแรกครับก่อนที่เราเนี่ยจะเดินเข้าไปถึงด้านในส่วนพระราชวังนะครับ ที่นี่เนี่ยเขาจะมีการจัดโซนเหมือนเป็นหมู่บ้านเกาหลีโบราณในยุค เจ็ดสิบ ให้นักท่องเที่ยวอย่างพวกเรานี่นะครับ ได้ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกกันจะน่ารักขนาดไหน ตามเฮียซงเล่งหงเข้าไปเที่ยวกันเลยครับ
하나 없을걸. 온종일 나는 너만 생각하고 매일 상상을 해. 둘이서 너와 나 단
ครับท่านผู้ชมครับแล้วตอนนี้ครับเราเดินเข้ามาในบริเวณพระราชวังเคียงบ็อกนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปถึงบริเวณพระราชวังเนี่ยเขาจะพาเราไปชมถึงอดีตของคนเกาหลีเรื่องราวของการเป็นวัฒนธรรมโบราณของเขานะครับ มีอะไรแตกต่างจากประเทศจีนก็หลายอย่างครับ แต่ที่เกาหลีเขาก็มีวัฒนธรรมเป็นของเขาเองครับ และตอนนี้ครับเราจะพาท่านผู้ชมครับ ตามเข้าไปในถนนที่เขาจะย้อนอดีต เมื่อเกาหลีในอดีตว่าหน้าตาและความเป็นอยู่ของชาวเกาหลีเป็นไงครับ ตามมาเลยครับ
그보다 널 사랑해. 세상에 나보다 너
ท่านผู้ชมครับนี่คือรถรางในอดีตของคนเกาหลีนะครับ ก็โอ้โหถือว่าเป็นเอกลักษณ์ที่ใช้ไม้นะส่วนใหญ่จะใช้ไม้เนี่ยเป็นหลักเลย เป็นรถรางโบราณที่เขาสร้างขึ้นมาไว้พวกเราเนี่ยคนรุ่นหลังได้รู้จักกันครับ ที่นี่นะครับเขาเก็บรักษาไว้อย่างดี แล้วก็เรียกได้ว่าไม่ได้เป็นการเก็บซะทีเดียว เป็นการบันทึกภาพต่างๆ แล้วก็นำมาสร้างให้พวกเราเนี่ยนักท่องเที่ยว หรือคนเกาหลีเองก็ได้เรียนรู้ถึงอดีตของเกาหลีนะครับ นี่คือร้านตัดผมครับนี่ <laughs> เห็นสัญลักษณ์นี้แน่นอนเราต้องรู้ว่าเป็นร้านตัดผมนะครับ และนี่คือร้านตัดผมในอดีตของคนเกาหลีครับ ไม่ว่าจะเป็นวิทยุเตาเพื่อที่จะให้ความร้อน อันนี้คือร้านกาแฟในอดีต ถูกไหมฮะอ่านี่คือร้านกาแฟนะครับ ตามกันมาเลย สมัย สามสี่สิบ ปีแล้วไม่มีสตาร์บัคนะครับ นี่คือร้านกาแฟแบบเกาหลีแท้ๆนะครับ โอ้โห สุดยอดเลย เดี๋ยวไปที่อื่นต่อครับ
사랑인가 봐.
นี่คือร้านอาหารในอดีตนะครับ นี่ก็มีความแปลก นี่คือจักรยาน นี่จักรยานแบบโบราณครับ คนในอดีตเนี่ยเขาใช้การเดินทางด้วยกันใช้จักรยานครับ ได้ออกกำลังกายด้วย เขาเก็บรักษาไว้ให้พวกเรา แต่ที่ขาดไม่ได้เวลาเราไปเที่ยวเมืองโบราณเรามักจะชอบเรื่องของร้านถ่ายรูปกับร้านตัดเสื้อผ้าตามผมมาครับ อุ้ยนี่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 ท่านผู้ชมนี่มีมีรถด้วย นี่คือรถที่เรียกว่าในอดีตเขาใช้กันบ้างนะ นี่เป็นรถกระบะแบบรุ่นแรกเลยนะครับ นี่คือร้านถ่ายภาพในอดีตนะครับ ใส่กรอบ โอ้โห ผมชอบมากเลย และนี่ก็คือสิ่งหนึ่งก็ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือร้านตัดเสื้อผ้า ครบเครื่องครับกับถนนเส้นนี้ครับเขาสร้างไว้สำหรับนักท่องเที่ยวมาดูถึงอดีต สี่ห้าสิบ ปี หรือ ห้าหกสิบ ปีของคนเกาหลีครับ เดี๋ยวตามเฮียซงกับเพื่อนๆไปเที่ยวกันต่อครับ
온종일 나는 너만 생각하고 매일 상상을 해. 둘이서 너와 나 단 둘이서 사랑을 속삭여 Love you. 얼마나 많은 나를 기다렸는지
ก่อนจะเดินทางไปถึงด้านในนะครับเราก็ขอแวะถ่ายรูปหมู่เป็นที่ระลึกกันสักหน่อยครับ
이제야 너를 찾았어.
แหมเวลาคนมาเที่ยวนี่นะถ่ายรูปพร้อมกันนี่มันสนุกสนานมากท่านผู้ชมครับเรียกได้ว่าพวกเราเนี่ยเดินทางวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะวันที่ห้าแล้วนะครับกับ Superrich สีส้มนะครับเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปมีเรื่องราวของพิพิธภัณฑ์ซึ่งพิพิธภัณฑ์เองเนี่ยอาจจะไม่สามารถเข้าไปเก็บภาพได้แต่ว่าด้านในของพระราชวังเคียงบ็อกเนี่ย ตามพวกเราไปเที่ยวได้ครับ
매일 상상을 해. 둘이서 너와 나 단 둘
และตอนนี้ครับเฮียซงในหงมาอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ที่พระราชวังเคียงบ็อกนะครับด้านในนี้เขาจะเก็บเรื่องราวต่างๆในอดีตนะครับ ของคนเกาหลีครับมาให้พวกเราได้ชมกันตามมาเลยครับ
우린 딱 맞는 커플 넌 내게 선물 좀 이기적인 것뿐 흠잡을 데가 없이 다 아는 걸. 넌 the most beautiful girl in this world.
널 사랑해.
และแล้วครับเราก็เดินทางมาถึงด้านในของพิพิธภัณฑ์กันแล้วครับอย่างที่เฮียสงบอกไว้ครับว่าภายในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ครับเขารวบรวมประเทศนี้ไม่ว่าจะเป็นการเป็นอยู่การอยู่อาศัยของคนเกาหลีในยุคก่อนๆครับเล่าเรื่องโดยรูปปั้นในอิริยาบถต่างๆรวมถึงชุดประจำชาติอย่างชุดฮันบกนั่นเองล่ะครับ
둘이서 너와 나 단 둘이서 사랑을 속삭여 Love you. 얼마나 많은 나를
หรือจะเป็นตำราโบราณที่เขาไว้ใช้เรียนหนังสือกันเพื่อสอบเข้าเป็นข้าราชการซึ่งก็เป็นอาชีพที่ทุกบ้านในอดีตเนี่ยอยากให้ลูกหลานตัวเองเนี่ยได้รับราชการกันครับ
어 사랑해 널 사
นอกจากนั้นครับยังมีการจัดแสดงพิธีการแต่งงานแบบโบราณเต็มรูปแบบเลยนะครับก็จะมีของที่เจ้าบ่าวและก็เจ้าสาวเนี่ยต้องนำมาเป็นเครื่องประกอบพิธีเต็มโต๊ะเลยทีเดียวละครับส่วนตัวเจ้าสาวเองก็ต้องแต่งหน้าและปัดแก้มให้เป็นจุดแดงๆแบบนี้ด้วยนะครับ
나는 너만 생각하고 매일 상상을 해. 둘이서 너와 나 단 둘이서 사랑을 속삭여 I love you.